คลุกวงในอินไซด์ข่าว
สจ.โต้งเนี่ย ในอันที่จริงแล้วถูกลวงเข้าไปฆ่าหรือเปล่า
คือเราฟังจากเทป คือจริงๆเทปที่ที่ปรากฏเนี่ยมันไม่ใช่เทป อัดเทประหว่างการพูดคุยกันนะหรือกันระหว่างทะเลาะกันไม่ใช่นะ
อืม
คนเข้าใจผิด เป็นเทปพูดกันสามสาย โทรศัพท์ทะเลาะกันสามสาย
ครับ
สามคนคนหนึ่งก็คือโกทรคนหนึ่งก็สจโต้งอีกคนหนึ่ง
อืม
นายทหารนอกราชการชื่ออุ คุยกัน
ครับ
ไม่พอใจและการเถียงกันวันนั้นเนี่ยมันไปอาทิตย์หนึ่งแล้ว
อ๋อ
อ๋อ คือเทปที่เราได้ยินคลิปเนี่ย ก็คือเป็นคุยกันในทางโทรศัพท์ผ่านไปอาทิตย์หนึ่งแล้ว ไม่ใช่วันเกิดเหตุครับ
จริงแล้วก็เคลียร์เคลียร์กันจบไปส่วนหนึ่งแล้ว
ๆครับ
อ่าก็ก็มีการว่าทางนู้นและก็พี่ฟังเทปไหมเทปเนี่ยมันเป็นพูดถึงเรื่องบรรยายกันเหมือนพ่อลูกน้อยใจพ่อลูกทำให้อะไรทุกอย่างก็พ่อไม่เห็นใจอะไรเนี่ยก็รำเลิกบุญคุณกันอ่ะ
อืม ๆ อืม
พี่ฟังอ่ะมันเป็นเทปเทปเลิกบุญคุณ
อืม
ตายแทนกันได้อะไรก็ให้อะไรก็อะไรต่างๆแล้วทีผมจะเอาเมียลงเนี่ยทำไมโกไม่ให้อะไรเงี้ยเพราะโกก็จะเอาคนอื่นลง
ครับ อืม อืม
แต่โกเวลาไปพูดกับคนอื่นก็บอกว่าจะให้เมียโต้งลง
ครับ อืม
แต่พอ พอไปพูดกับสจบางคนก็พูดว่ากูไม่ลงกูจะให้อีกคนนึงลง
ครับ
แต่นี่ไอ้ แล้วสจบางคนเขาก็มันก็ชอบสจโต้งเพราะสจโต้งมันมีน้ำใจไงทุกคนมันก็อะไรมาเล่าให้ฟังมันก็มีเป็นเหตุชนวนอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับ
แค่นั้นเองครับ
ครับ ครับ ทีนี้ เอ่อ ก็เข้าไปเคลียร์ใจกันในวันนั้น แต่เคลียร์อีท่าไหนไม่ทราบ ผมคิดว่าทางท่านรองแต้มเนี่ยนะครับ น่าจะพอรู้ข้อมูลในพื้นที่ในระดับหนึ่งพอสมควร
คื อ คือผมก็พอพอทราบว่าคือหนึ่ง เอาว่าในวันเกิดเหตุเนี่ยเมียเขาก็เล่าให้ฟังก็ตรงกับสายว่าเขาเนี่ยจะเข้ากรุงเทพอยู่ดีๆเนี่ย ก็มีการโทรคุยกันว่า ให้ให้ไปเคลียร์กันนะให้เข้าไปบ้านน่ะก็จะเข้าไปคุยกันในบ้านน่ะ แต่นี่เข้าไปเนี่ยก็ต้องถามตำรวจตำรวจหรือคนติดตามสจโต้งว่าพอเข้าไปแล้วยิงเลยหรือเปล่า หรือไปพูดคุยกันแล้วจึงมีเหตุจะยิงแต่นี่พอยิงเนี่ยเราก็ต้องไปดู
อือ อืม
เวลาเวลามีการตายมันต้องไปดูพยานหลักฐานพยานบุคคลพยานวัตถุ พยานนิติวิทยาศาสตร์พยานบุคคลไม่ต้องพูดถึงกลุ่มผู้คนพวกนี้ต้องพูด
อืม
ในทิศทางเดียวกันหมดใช่ปะ
อืมอือ ๆ ๆ ๆ
เพราะไม่มีใครเนี่ยเพราะอีกฝ่ายมันตายไปแล้วเนี่ย
อืม
ไอ้พยานอีกแวดล้อมมันก็อยู่ข้างนอกก็ไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกันหรือมีเหตุอะไรกัน
ครับ
อันที่สองไปดูกระสุนปืน ไปดูปืนที่ใช้
ครับ
กระสุนปืนและปืนที่ใช้นี่มันไม่ใช่ว่าแค่ตบหน้าแล้วยิงกัน มันไอ้นี่มันยิงกันแบบถล่มทลายนะมันก็เอาตายกันไปข้างหนึ่งอ่ะใช่ไหม
อืมอือฮึ
แล้วก็ไปบวกกับที่รายการที่เราฟังกับเทปนี่มันแสดงว่าไม่ให้เกียรติกันแล้วมันอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วถ้าพี่ฟังดีๆอ่ะมึงไม่ให้เกียรติกูหรือไงมันต้องตายกันไปข้างแล้ว
ครับ
ดังนั้นไอ้มูลเหตุอันเนี้ยผมมองว่ามันมีเลสใน ในการสังหารครั้งนี้
ไอ้เทปที่ฟังอะพี่แต้มครับ ก็คือว่าเป็น เป็น เป็นเทปทั้งหมดที่ฟัง ๆ มาเนี่ยไม่ใช่เทปคืนนั้นเลยใช่ไหมครับ หรือว่ามีเทปคืนนั้นอยู่ด้วย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่เทปคืนนั้นเป็นเทปคุยกันสามสาย
อืม คุยกันก่อนหน้านั้นแล้ว
ใช่
สอ
คุยกันสามสายเถียงกัน
ก็แปลว่าใน ในคืนที่ยิงนั้นน่ะนะ เรียกเข้าไปอะ ไม่รู้ว่า ล เข้าไปแล้วยิงเลยหรือเปล่า อ่า ซึ่ง ซึ่งมันไม่คนละเรื่องกันกับเรื่องคลิปเสียง
ก็ยังไม่รู้ ต้อง
ไม่เกี่ยวกันกับเรื่องคลิปเสียงนะนี่ท่านผู้ชม
ไอ้คน
อืม
ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยว
อืม อ่า เรียกเข้าไปแล้วไม่รู้ยิงเลยไหมเปิดฉากยิงกันไหม
คลิปเสียงนั่นเป็นคลิปเสียงนั่น
หรือคุยอะไรอย่างอื่นกันอยู่
เป็น เป็นเสียงสามสายมันจบไปแล้วมันจบไปแล้วไอ้คลิปเสียงนั้นมันจบไปแล้ว
ครับ
เพราะมันโทรศัพท์คุยกันสามสาย
ครับ
จะมีผู้กองนอกราชการทหารอยู่คนหนึ่ง
อืม
อ่าที่มาที่มีเสียงอ่ะมีเสียงแทรกมาคนหนึ่งอ่ะ
อืม ครับ
คือการคุยสามสายถึงเป็นเป็นที่มาของการอัดเทปไง
อะฮะ ๆ ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ครับ
ทีนี้ทาง ทางภรรยาของ สจ.โต้ง ได้เล่าให้ อ่า รองแต้มฟังแบบประมาณไหน
ก็ เขาก็เล่าในทีวีว่าวันนั้นเขาจะไปกรุงเทพ
ครับ
กับสจ.โต้งพอขับมาถึงองครักษ์ ก็มีการเหมือนกับจะเรียกไปเคลียร์หรือไปขอเคลียร์กันเนี่ยก็เลยวกรถกลับ
โอ้ กลับมาถึงอำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายกแล้วด้วยองครักษ์นี่ก็คือเกือบจะถึงรังสิตแล้วนะ
แล้ว แล้วด้วย ใช่ใช่แล้วทางนี้ก็วกกลับไปเพราะเหมือนกับ
อา
จะเรียกไปเคลียร์ไปคุยกันใหม่เขาก็ไป
ครับ อืม
พอไปเขาก็ไปส่งเมียที่บ้านให้เมียอาบน้ำว่าเดี๋ยวคุยเสร็จก็จะเข้ากรุงเทพ
อืมๆ
ปรากฏไปก็ไปถูกยิงเสียชีวิตแต่นี้เราก็ต้องไปดูต้องถามคนติดตามว่า
อืม
ตอนเข้าบ้านเข้าไปเนี่ย เข้าไปแล้วถูกยิงเลยหรือเข้าไปแล้วมีการพูดคุยกัน
ครับ
ถ้าเข้าไปแล้วยิงเลยเนี่ยรูปคดีมันก็อีกมุมหนึ่ง
อือฮึ
ถ้าเขาไปพูดคุยมันก็อาจจะเป็นอีกมุมหนึ่ง
ครับ
นะฮะก็ต้องไปดูไปดูตัวนี้
อืม อืม ๆ อือฮึ
ครับ
ครับ ด อ่า ได้ ได้ข้อมูลจากทางลูกทีม ลูกน้องของ สจ.โต้ง ว่าปกติ สจ.โต้ง ไปไหนมาไหนนี่รถเป็น สิบ คันไม่ใช่เหรอครับถูกไหมครับ?
ครับมีมีตำรวจมีตำรวจตามสี่คน
เออ ซึ่ง
แล้วก็มีลูกน้องลูกน้องมีตามอยู่
อือฮึ
คือเขาก็รู้ตัวเพราะว่าโต้งเนี่ยก็คุยกับเพื่อนผมพรรคพวกผมเป็นอยู่ในวงการค่ายมวย
ครับ
เขาก็บอกว่าเขาว่าเหมือนกับถูกจะถูกจะถูกเล่นน่ะ
ครับ
เขาก็ระวังตัวเหมือนกัน
ครับ
แต่การที่เขาเข้าไปที่บ้านนี้แล้วเป็นถูกยิงเนี่ยเพราะเขาถือว่าเป็นพ่อลูกกันเข้าออกเป็นปกติธุระอยู่แล้ว
ครับ
เข้าไปไม่ต้องพกปืนเข้าไปไงก็ได้เพราะเข้าอยู่มาตั้งแต่ เด็กแล้วสจโต้งเนี่ยอยู่กับโกทรมาตั้งแต่ปีสองเจ็ด
ครับ
ก็สี่สิบปีแล้วนะ
สี่สิบ ปีถ้วนเลย เออ ตั้งแต่ปี สองเจ็ดปีนี้หกเจ็ดอืม
ใช่เพราะหกเจ็ดสองเจ็ด
อืมอืม
อ่า ก็เป็นก็สี่สิบปี
ครับ
ตอนไปอยู่ตั้งแต่อายุสิบสี่หรือสิบเจ็ดสิบแปดอะตอนนี้ก็ห้าห้าสี่หรือห้าเจ็ดอะไรเงี้ยก็ก็ตั้งแต่อายุเด็กๆอะเขาบอกเข้าไปใหม่ๆก็เป็นคนล้างรถ
ครับ
ให้กับโกทรเพราะผมเนี่ยเป็นเพื่อนหลานหลานโกทรซึ่งเป็นสจคนหนึ่งเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟัง
อืม อือฮึ
เขาก็อยู่กันมามาดูแลกันมาตลอดนั่นแหละ
ครับ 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 แต่แต่หนนี้เนี่ย
ครับ
ไอ้ ไอ้เรื่อง เรื่อง เรื่องมันไม่สนิทกันจริง ๆ ก็คือว่า เอ่อ ทางสจ.
เรื่องเรื่องการเมือง
โต้ง สจ.โต้งเขาอยากจะให้เมียเขาลง แต่ว่าทางโกทร
การเมือง
ทางโกทรเนี่ย
ก็จะเอาเอาก็จะให้ให้อีกคนหนึ่งลงแต่อย่าไปเอ่ยชื่อเลย
อ่า ให้ ให้อีกคนหนึ่งลงที่โกทรเขา
ครับ
เขาอยากให้ลง อืม
ให้ลงเพราะก็มองว่าถ้าให้โต้งลงเมียลงเนี่ยมันจะควบคุมลำบาก
ครับ
และอ่าและสายอ่าสายตระกูลเขาเนี่ยก็จะขาดเลยเพราะว่าน้องสาวเขาเป็นอดีตนายกอบจก็เล่นไม่ได้แล้วโดนปปช
ครับ
และโกโตอาโกธรก็อายุมากแล้วลูกสาวก็โดนตัดสิทธิ์ไอ้หลานก็ไม่โตไม่ทันแล้วไง
ครับ
งั้นถ้าเกิดว่าให้โต้งไปให้ทางนี้ไปมันก็ขาดแล้วก็ทีมนี้เขาไปอยู่กับทักษิณด้วยเข้าใจไหม
อาๆ
มันก็ตระกูลวีวันวีรวันอะไรเนี่ยมันก็จะหมดไป
อา
การเมืองบ้านนี้ก็จะหมดไปละอำนาจหมด
อ่า เรื่องของเรื่อง ก็คือทางฝั่งของ สจ.โต้งกับเมียเนี่ย ตอนนี้เนี่ยไปได้คอนเน็กชันใหม่ในทางการเมืองระดับชาติ
สายตรงกับท่านทักษิณอ่าเพื่อไทย
สายตรงเลยกับคุณทักษิณ พรรคเพื่อไทย
ใช่
แล้วน่าจะได้คุยกับคุณทักษิณแล้วด้วยซ้ำไป เพราะว่าวันนี้ท่านทักษิณเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ครับ
ท่านทักษิณก็ออกมา
บอกว่า
ครับ
เดี๋ยวนะครับ คุณทักษิณใช้คำว่า นัก นักข่าวถามว่าพรรคเพื่อไทยจะส่ง เอ่อ เมียสจ.โต้งลงนายกอบจ.ปราจีนใช่หรือไม่ คุณทักษิณตอบว่า
ครับ ครับ
ตอนนั้นได้มาคุยกันว่าสสเพื่อไทยเขตปราจีนบุรีจะสนับสนุนภรรยาสจ.โต้ง
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเหมือนกันว่าเพราะเขาถอนตัวแล้วเขาคงไม่กล้าลง
ครับ
เพราะยังมีอิทธิพลที่ยังไม่จบ
เอา
ซึ่งเป็นหน้าที่ขีดเส้นใต้ตรงนี้หน่อยนะฮะ
ของตำรวจ
ซึ่ง ซึ่งเป็นหน้าที่ที่ตำรวจต้องมีการกวาดล้างอิทธิพลปราจีนบุรีให้เกลี้ยง นี่คือคำให้สัมภาษณ์ของคุณทักษิณ
ครับ
ซึ่ง ซึ่งไม่ได้มีตำแหน่งอะไรใน ใน ในรัฐบาลแต่
ใน
แต่แต่การกล่าวเช่นนี้อาจจะเป็นการ
ใช่
ให้คนตีความได้ว่าท่านทักษิณเนี่ยได้สั่งนอกราชการแล้วว่าให้เป็นหน้าที่ตำรวจต้องกวาดล้างอิทธิพลปราจีนบุรีให้เกลี้ยง
<laughs> ครับ
อาจจะเป็นอย่างนั้นหรือไม่ อันนั้นไม่เป็นไรแต่
คือ
อ่า เชิญ เชิญพี่แต้ม
คืออย่างนี้ไอ้ไอ้ไอ้การพูดเงี้ยก็ก็ผมว่าก็เป็นส่วนดีหนึ่ง ผมเนี่ยเราไม่ต้องการให้ไปจัดการปราจีนบุรี มันต้องจัดการทั่วประเทศเพราะมันจะมีการเลือกตั้งใหญ่
อืม
ใช่ไหมฮะต้องจัดการผู้มีอิทธิพลทั่วประเทศเพราะนายกอบจเนี่ยมันสู้กันแบบรุนแรงมาก
อืม
ตอนนี้การเมืองที่รุนแรงที่สุดคือการเลือกนายกอบจ
อืม
เพราะมันมันเป็นความเป็นแปลนตายของพรรคการเมืองเห็นไหมนักการเมืองรุ่นใหญ่ๆจะมาลงนายกอบจหมด
อ่ะ อย่างโกทร
แล้วมันแข่งกัน
ระดับโกทร สุนทรวิลาวัลย์เนี่ยเคยเป็นรัฐมนตรี เคยเป็นสสระดับชาติ ยังต้องไปเล่นการเมืองเป็นนายกอบจเลย
อบจและเดี๋ยวนี้ทุกคนลงมาเล่นนายกอบจหมดเพราะมีอำนาจมี
ครับ
งบประมาณมีเงิน
อืม
สสนี่เป็นได้อะไรสสได้เงินเดือนอย่างเดียวถ้าพูดตรงๆถ้าไม่ได้เป็นรัฐมนตรี
ครับ ฮะ
เข้าใจไหมคนก็มาลงมาลงนายกอบจกันหมดดังนั้นการต่อสู้มันก็สูงดังนั้นการปราบปรามอิทธิพลมันต้องปราบปรามทั่วประเทศ
ครับ
เพราะหัวคะแนนนักการเมืองอะไรต่างๆเนี่ย ตำรวจรู้อยู่แล้วก็ต้องกวดขัน ต้องเอาจริงเอาจังทุกคน เพราะตำรวจมีบัญชีรายชื่ออยู่แล้วนะตัวไอ้ติดตามนักการเมืองผู้มีอิทธิพลอะไรต่างๆมีอยู่แล้วก็จัดการเชิงรุกไปจัดการไปไม่ใช่ต้องเอาแต่ปราจีนบุรีอย่างเดียว
ครับ
ก็ต้องทำทุกจังหวัด
ครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยพี่แต้มฮะในอันที่จริงเนี่ยคนที่
ครับ
คนที่เป็นผู้มีอิทธิพลเนี่ยมันก็คือคนเดียวกันไม่ใช่หรือกับนักการเมือง
ก็คืออย่างนี้ครับ พี่ พี่ต้องตีสองเรื่อง ผู้มีอิทธิพลกับผู้ทรงอิทธิพล คำว่าผู้มีอิทธิพลคำจำกัดความก็คือคนที่ มีมีอิทธิพล ง้างกฎหมายทำสิ่งของผิดกฎหมายกฎหมายเอื้อมไม่ถึงเพราะมีอิทธิพลอย่างนี้เขาเรียกว่าผู้มีอิทธิพล แต่อีกกลุ่มหนึ่งคือผู้ทรงอิทธิพลเห็นไหมบางคนไม่ได้เล่นการเมืองมีชื่อมีเสียงคนรักศรัทธาไอ้อย่างเงี้ยเขาเรียกผู้มีผู้ทรงอิทธิพล อ่าเราก็ต้องแยกกันดังนั้นไอ้ไอ้ไอ้บ้านใหญ่ไหนที่มันมีอิทธิพลก็ต้องว่าไป
อา ครับ
บ้านใหญ่บางคนเขาก็ไม่มีอิทธิพลนะเขาก็ผูกขาดมาแต่เขาเป็นผู้มีทรงอิทธิพลอ่ะคนรักคนศรัทธา
อืม อา
มันก็อีกมุมหนึ่ง
อา
เข้าใจไหมฮะ
อา
มันก็ต้องแยกกันแต่นี่เราต้องตีให้ถูกว่าเราจะปราบปรามก็ต้องปราบผู้มีอิทธิพล
ถ้าปราบ ปราบ
ผู้ทรงอิทธิพลที่เขาทำความดีคุณก็ไม่ต้องไปยุ่งหรอก
อืม อืม ๆ
ใช่ไหมครับ
ดังนั้น ดังนั้นนักการเมืองใดที่ทรงอิทธิพลไม่เกี่ยว ไม่ ไม่ต้องปราบ แต่นักการเมืองที่มีอิทธิพลก็ต้องปราบ
ไม่ไม่เออ ต้องปราบต้องเอาต้องลูกน้องมีนี่มือปืนตรงไหนมีประวัติอะไรพกพาปืนต่างๆก็ปิดล้อมตรวจค้นยึดปืนถ้าอย่างน้อยก็เป็นคนกดดันไว้กูรู้มึงแล้วนะเพื่อมึงจะทำอะไร
อืม อืม ซึ่งนักการเมือง
ใช่ไหมคดีคดีก็ไม่ต้องออก
พี่แต้มครับ นักการเมืองที่มีอิทธิพลเนี่ยใน เจ็ดสิบหก จังหวัดนี่ เอ่อ สัดส่วนเท่าไรครับนั่นน่ะ หนึ่งในสาม หรือครึ่ง ๆ เลย
คือคือความหมายของผมเนี่ยมันมีสองหมายนะแต่ผมพูดให้ฟังเลย
อา อา
แม่งทุกบ้านใหญ่มีอิทธิพลหมดอ่ะ
อ้าว
อืม
นี่อะไรล่ะพี่ชาติ ฮะ
<chuckles>
โอ้โฮ นี่พี่แต้มนะ นี่ นี่พี่แต้มมือปราบพูดเองนะ
ผม
ขอ
เออเอา
ต้อง
ขอบอก
ก็บ้าน ก็บ้านใหญ่ทุกบ้าน
ต้องต้องย้อนให้พี่แต้มกลับไปปราบปรามในสมัยที่เป็นรองผู้บัญชาการนครบาล
จังหวัดแต่ผมไม่อยาก ก็เพราะพี่บ้านใหญ่เนี่ยบ้านใหญ่เนี่ยมันก็มีอิทธิพลหมดเขาก็มี
ครับ
หลายอย่างเอาเป็นว่าเอางี้ละกัน ทำไมบ้านใหญ่ถึงมีอำนาจหมด เอางบประมาณเนี่ยทุกบ้านใหญ่เนี่ยทำอะไรรู้ไหมพี่ รับเหมาถมทำถนนหนทางหมดอ่ะ
ใช่
พี่ไปดูทุกบ้านใหญ่อะที่เล่นการเมืองอ่ะ
อา
ทำถนนหนทางรับเหมา งบประมาณหลวงหมดอ่ะ
อา
แล้วผมถามว่างบประมาณหลวงต่างๆแม่งตกไปอยู่ที่บ้านใหญ่หมดอ่ะ
ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นเลย
เออแล้วเขาก็เลยกลายเป็นบ้านใหญ่เกิดกลายเป็นผู้ทรงอิทธิพลกลายเป็นผู้มีอิทธิพลไป
อา ครับ
อ่าใช่ไหม
อืมๆอาโอ
ก็แค่นั้นน่ะก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ผลประโยชน์นั่นน่ะ
โอเค อันนี้ภาพใหญ่ แต่ว่าทีนี้ตั้งใจอยากจะคุยกับพี่แต้มในฐานะเป็นอดีตตำรวจมือปราบเนี่ยว่า สจ.โจ้งเนี่ย
ครับ
สจ.โต้งนี่ในมุมของพี่แต้มเลยว่า น่าจะถูกลวงเข้าไปเข้ากับดักถูกฆ่าไหม?
คือเราพูดพูดไปงั้นเดี๋ยวหาหมิ่นประมาทเขาเอาเอาเป็นว่า เข้าไปเนี่ยแล้วบอกมีเหตุว่าตบกันและยิงกันเนี่ยเชื่อไหม และจะยิงกันถึงยี่สิบกันนัดยิงกันขนาดนี้มันเป็นไปได้ไหม
ครับ
อ้าว
อืม
มันเป็นไปไม่ได้สมมติถ้าเข้าไปแล้วประโกรธกันทะเลาะกันตบปืนแล้วก็ยิงกันมันคงเป็นไม่ได้
อืม อือฮึ
การเข้าไป ยิงขนาดนี้เนี่ยมันก็ต้องมีเล่ห์ในนะ สองสจโต้งเนี่ยเขามีคนติดตามมีมือปืนมีตำรวจติดตามเวลาจะไปยิงข้างนอกนี่ก็ยิงยากนะ
อืม
ดังนั้น ยิงในถ้ำมันจะยิงในถ้ำมันจะง่ายกว่าไหม
อ๋อ ความเป็นไปได้ พูด อันนี้เรากำลังพูดถึงความเป็นไปได้นะครับ
ใช่ใช่ใช่เราไม่ได้ว่าเขาเดี๋ยวเขามีมาแต่หมายความว่า
อา อาๆ
คือเสือมันก็ต้อง ในถ้ำอ่ะ <laughs> ในถ้ำกูต้องใหญ่อะไรกัน
อืม ๆอื อๆ ๆๆ เข้าใจเลย
อะไรมาดังนั้นดังนั้นเราก็ก็ต้องดูเราไม่ได้ว่าอะไรใครหรอกเดี๋ยวจะหาว่าหมิ่นประมาทเขาเอาเป็นว่า มูลเหตุและสาเหตุเนี่ย กับ แรงจูงใจเนี่ยมันเจือสมกับการยิงไหม วิถีการยิงการจ่อยิงการยิงซ้ำยิงยิงยี่สิบกันนัดยี่สิบกันเนี่ยมันมันไม่มันไม่ใช่แค่ตบหน้าแล้วล่ะ
ครับ
นะ
มันมียิงที่ก้นก้น
มันต้องมี
ที่ก้นด้วย สอง นัด ไม่รู้ว่ายิงขณะกำลังหนี กำลังวิ่งหรือเปล่า
ยิงยิงลงมามั่งอาจจะกระลงกระดอนลงกระไดลงมามั่ง
อืม อะไรหรือไม่นะครับ ซึ่งเรื่องพวกนี้วิถีกระสุนก็จะบอกได้
ครับครับ มันก็โดนวิธีก็มันก็โดนมีทั้งหน้าทั้งหลังนี่ก็ต้องดูวิธีกระสุนได้ว่ายิงตรงไหน
ครับ อืม
ถ้ายิงจากข้างบนลงมา
อืม
ก็วิถีกระสุนมันก็จะลงล่างถ้ายิงจากข้างล่างขึ้นไปวิถีกระสุนมันก็จะเป็นองศา
ครับ
ขึ้นไป
ครับ
ถ้ายิงตรงๆมันก็วิถีกระสุนตรงๆอย่างเช่นนอนตายแล้วไปยิงแล้วกระสุนมันเจาะหัวลงไปหรือพลาดไปโดนที่พื้นพื้นของพื้นพื้นบ้านอย่างเงี้ยก็แสดงว่าไปจ่อยิงอีก
ครับ
ใช่ไหมมันก็ไปดูวิถีกระสุนได้
ครับ
วิวิถีกระสุน
ครับ
เอ่อ ผู้การครับ
เอ๊
วิถีกระสุนเนี่ยมันบ่ง
พี่ชาติเถอะ
มันบ่งบอกอะไรได้บ้างครับ
วิถีกระสุนบ่งบอกก็บ่งบอกจุดยิง ว่ายิงอย่างไร
อา
มีเหตุตอนยิงมีเรื่องอะไรกันอะไรมันก็จะบ่งบอกได้ สมมุติถ้าพี่ยืนกับผมตัวต่อตัวเนี่ยผมเอาปืนยิงไปวิถีก็แสดงว่าพี่กับผมยืนตรงกัน
อ๋อ อา ครับ
ยืนระดับเดียวกัน
ครับ
แต่ถ้าพุทธเกิดพี่อยู่บนกระไดผมยิงข้างล่างไปวิถีกระสุนมันก็จะ
อือฮึ
ปลายกระสุนมันก็จะขึ้นไป
อืม
แต่มาถ้าพี่อยู่ข้างล่างผมยิงจากข้างบนวิถีกระสุนมันก็จะจากข้างบนลงล่าง
อืม
อ่ามันก็จะเป็นอย่างเงี้ยก็จะบ่งบอกได้ว่าจุดที่ยิงวิธียิง จะรู้เลย
ครับ
เพราะเวลาเห็นไหมเวลาเขาเอาศพมาเขาจะมีเหล็กแหลมแทง แทงไปที่แผล
ครับ
ครับ
ไอ้เหล็กแหลมที่แทงที่แผลเนี่ยเขาก็ดูวิถีกระสุน
อืม มันเฉียงไปยังไง
ครับ
ตรงยังไง
ยังไงยังไงใช่
อะฮะ ๆครับ
และกระสุนยี่ห้อไหนเข้าตรงไหนนัดไหน
ครับ
ถ้ายี่ห้อตรงนี้เข้าตรงนี้แสดงว่าไอ้คนยิงที่ใช้ปืนเนี่ยยืนอยู่ตรงมุมนี้ถ้าใช้ยี่ห้อนี้ก็ยืนอยู่มุมนี้ก็สามารถจะพิสูจน์ได้ครับ
ครับ ครับ พี่แต้มพอจะใกล้ชิดและมีคลุกคลีกับข้อมูลที่ปราจีนบุรีนี่พอสมควร จะถามเป็นคำถามสุดท้ายเนื่องจากพี่แต้มก็มี อ่าผู้ที่รออยู่จะสัมภาษณ์อยู่อีกเนี่ยนะครับ
ครับ
อ่า
ครับครับ
ก็คือ ถ้ามันขัดแย้งกันเฉพาะในระดับการเมืองท้องถิ่น มันจะเบากว่าไหม แต่นี่มันเป็นเรื่องขัดแย้งที่มันมีความเป็นการเมืองระดับชาติเข้ามาพัวพัน เอ่อ ความหมายผมก็
ครับ
ก็คือว่าอย่างตระกูลวิลาวัลย์ตอนนี้เนี่ย วิลาวัลย์เนี่ยอยู่กับภูมิใจไทย เอาตรงๆไม่ต้องอ้อมค้อม
ครับครับครับ
นะฮะ นะฮะ คุณสุนทรวินัทตั้งแต่คุณพ่อและก็คุณลูกเป็นรัฐมนตรีช่วยศึกษาเนี่ยนะฮะ ก็ เอ่ออยู่ในพรรคภูมิใจไทย
ครับ
ซึ่งเราเห็นมาตลอด ในขณะเดียวกันปรากฏว่าฝั่งของสจโต้งเนี่ยกำลังจะไปอยู่กับเพื่อไทย
ครับ
มันก็เลยทำให้แบบว่าระดับชาติมันใหญ่ขึ้น
ครับ
ความขัดแย้งมันใหญ่ขึ้นด้วยไหม หรือในอันที่จริงพี่แต้มคิดว่าเป็นในทางตรงข้าม ถ้าระดับชาติมาพัวพันมันอาจจะไม่เกี่ยวก็ได้
คือคือจริงๆอ่ะตอนเนี้ย คือจริงๆระดับชาติตอนนี้เขาสู้อยู่แล้วสู้กับทุกจังหวัด ระดับชาติต้องสู้กันแต่บางจังหวัดเขาก็หัวกันก็มี
อืม
เข้าใจไหมฮะไอ้อย่างนี้มันเป็นเรื่องปกติแต่ผมมอง
อืม ครับ
คู่นี้เนี่ย มันเป็นการ ต้อง ต้องสู้กัน เพราะหนึ่งฝ่ายคนตายก็มีบารมี สูงมากแล้วตอนนี้มีบารมีเผลอๆบารมีเนี่ยถ้าไม่รวมว่าประชาชนที่รู้จักในบารมีวงการต่างๆเนี่ยผมมองว่าสจโต้งเนี่ยจะแรงกว่าด้วย
อืม
กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นและอาจจะมาแทนและอาจจะเป็นบ้านใหญ่กับปราจีนบุรีในอนาคตเลยก็ได้
ขาขึ้น มาเทียบเลย ใช่ ก็อนาคตเอาแล้วว่าถ้าเกิดว่าทางสจโต้งได้เนี่ยเมียสจโต้งได้ ตระกูลวิลาวัลย์นี่เล่นการเมืองจะขาดขาดช่วงเลยนะเพราะมันไม่มีใครสืบต่อเลยนะ
อาจจะขาดจุดที่ยืนในทางการเมืองในปราจีนเลยก็ได้ตลอดไป
ใช่ ใช่เพราะขาดเลยก็ตลอดไปหรือไม่ตลอดไปแต่ว่ามันขาดตัวที่จะมาเป็นตัวแทน
อืม อืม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 
อันนั้นถ้าไอ้ตัวนี้มันกลับไปอยู่กับสจโต้งสจโต้งอยู่นานขึ้นมีบารมีขึ้นมีพรรคการเมืองหนุนมากขึ้นเขาอาจจะใหญ่มากขึ้นก็ได้
คลุกวงในอินไซด์ข่าว